จ้าเอ๋พี่ฟานทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ชงกาแฟอยู่ละสิ ฉันน่ะก็ต้องชงกาแฟก่อนไปถ่ายรายการ เดี๋ยวจะเข่าสั่นเหมือนคลิปที่แล้ว
<laughs> โอ้ยพี่ฟานแกเนี่ยซุ่มซ่ามจริงเลยนะ อุ้ยพี่ฟานสีกาแฟอยู่บนกระดาษก็สวยดีนะเนี่ย
อ๋อจริงด้วย งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ฟานจะพาทุกคนไปพบกับอาจารย์ ขอช่วยอาจารย์วาดภาพจากสีกาแฟ
อาจารย์
โอ้ยอะไรครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมค่ะอาจารย์
สลามสวัสดี
วันอยากรบกวนอาจารย์นั้นช่วยสอนวิธีการแบบ วาดสีกาแฟให้หน่อยอะค่ะ ได้ไหมคะดูเนี่ยค่ะกาแฟหกลงกระดาษ
อ้าว นี่ไปโดนอะไรมาครับ
ก็กาแฟนะสิเอากาแฟหกใส่กระดาษลงเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยฟานครับ
ทำไมคะอาจารย์
โอเคสีกาแฟสามารถเป็นสร้างสรรค์งานศิลปะได้นะรู้ป่ะ
อ๋อ
ก่อนที่ใช้การวาดภาพจากกาแฟนะนี่ผลงานของคุณปานนะครับโดยความบังเอิญ นะครับเดี๋ยวเรามีกาแฟนะครับเรามีกาแฟก็ต้องมีพู่กัน นะครับ
พู่กันแล้วอาจต้องมี จานสีนิดหน่อยนะครับหรือจะเป็นกล้วยก็ได้ถ้าเกิดเรากินกาแฟอยู่อยากจะวาดรูปมีพู่กันมีกาแฟแล้วก็ใส่ ที่รองแก้วเป็นจานสีก็ได้นะครับ แล้วก็ควรจะมีน้ำไว้ล้างพู่กัน นะครับน้ำแล้วควรจะมีสองแก้วไว้ผสมกันล้างนะครับเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ทิชชู่ไว้เช็ดนะครับโอเคแค่นี้เราก็สามารถทำงานศิลปะจากกาแฟได้ นะครับแล้วมาดูนะครับ กระดาษ ที่ใช้ควรเป็นกระดาษหนังไก่อย่างน้อย100 ปอนด์นะครับเป็นกระดาษหนังไก่นะครับ
กาแฟนะครับถ้าเราใส่ข้นมันก็จะข้นเข้มเดี๋ยวเราเอากาแฟตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
นี่คือเม็ดกาแฟนะครับ ดูนะครับกาแฟนะครับ ถ้าเราใส่กาแฟลงไป
นี่เป็นกาแฟเย็นแล้วนะครับ เพราะน้ำเย็นนะ แต่กาแฟร้อนเราใส่น้ำร้อนนะครับตอนนี้กาแฟนะครับเราใส่น้ำเข้าไปแล้ววันนี้เราจะมาวาดอะไรที่มันง่ายๆที่สุดใกล้ตัวนะครับเช่นพวกต้นไม้นะครับ ดูนะครับวิธีวาดต้นไม้นะครับ เรามีพวกการเล่มเดียวเองแต่สามารถวาดได้ ต้นไม้นะเอาต้นไม้นะครับจากกาแฟนะครับแล้วกดอย่างนี้นะฮะ คนละอย่างนี้ นี่คือสีเบาๆนะครับ กดนะครับกดแล้วก็ลากไปไม่ต้องซีเรียสนะครับปล่อยมันไป นะฮะต่อไปนะครับได้อย่างนี้แล้ว เราเอามันเข้ม นะเราใส่กาแฟอีกนิดนึงแล้วก็ลงมา น้ำน้อยๆนะครับกาแฟก็จะเข้มขึ้นนะครับ นะแต่ถ้าได้กาแฟดำก็สีจะเข้มขึ้นอีกนะครับจะดำขึ้นมาอีกนะครับกาแฟดำหรือว่า coffee นะฮะแต่นี่เป็นกาแฟ Coffee-mate เป็นกาแฟเนสกาแฟคั่วนะฮะ เราไม่ควรใช้กาแฟแบบ 3 in 1 เช่นพวกมีครีมนะครับผสมในตัวเพราะว่าสีมันจะไม่เข้มนะฮะ ทีนี้จะลากเป็นต้นไม้นะครับนี่คือใบนะครับ นี่คือลำต้นนะครับแล้วก็กดอย่างนี้นะกด ก็ลากขึ้นไป ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยลงมา นะ แล้วก็ใช้ปลายพู่กันนะครับ ลาก เป็นข้อๆ นะ นี่ก็เป็นได้แล้วต้นไม้จากกาแฟ เห็นไหมครับง่ายไหมครับ แล้วอีกต้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ทำแบบกด อีกต้นหนึ่งจะทำแบบ แล้วก็มีปลายออกมาอย่างนี้นะสังเกตว่าจะมีปลายแหลมๆนี้ออกมานะ จะชัดหน่อยลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ลากลงไปปุ๊บแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าต้นไม้มันไม่ใช่คนเนี้ยมันจะเบี้ยวจะปากจะแหว่งยังไงก็ไม่เป็นไรครับคือเป็นต้นไม้แต่ถ้าวาดหน้าคนจมูกเบี้ยวปากแหว่งไม่สวยแน่นะฮะเจ้าตัวก็ไม่ชอบอยู่แล้วนี้ผมจะใส่ปลายลงไป แล้วก็ใส่ให้มันปลายเหมือนกับว่ามียอดใบไม้อ่อนๆยอดไม้ออกไปด้วยนะ แล้วก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ ทีนี้ เราอยากได้ลำต้นเล็กๆนะครับเมื่อกี้ลำต้นใหญ่นะนี่ต้นใหญ่นี้ก็ได้ต้นเล็ก แล้วก็ใช้ปลายพู่กันนะครับ ก็กดเล็กๆหน่อยนะ เนี่ย ก็อย่ากดมากอ่ะ ขึ้นไป ก็เป็นต้นไม้สองชนิดได้นะแบบมีปลายไม้ใบไม้ อาจจะมีใบไม้ที่ โดนพายุโดนฝนปลิวลงไปใบไม้ร่วงโดด สร้างเป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้าง ไฮไลท์ขึ้นมาให้ดูสนุกสนานขึ้น นี่นะฮะเป็นง่ายนะฮะทีนี้ ได้ต้นไม้สองต้นเลยนะทำเงาก็ได้ครับเราทำเงาอาจจะลากลงมาอย่างนี้ได้ นะฮะก็เป็นเงาเป็นพื้นดิน ต้นไม้สองต้น ต้นละแบบกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาวาดต้นมะพร้าวกันต่อนะครับ ต้นมะพร้าวเราใช้พู่กันเบอร์ใหญ่แล้วก็เป็นเบอร์เล็ก ก็แล้วแต่ถนัดนะฮะถ้าใช้เบอร์ใหญ่ก็พยายาม นะครับพยายาม กดแล้วก็ลากยะ ขึ้นไปอย่างเงี้ยเล็กๆนะต้นมะพร้าวมันสูงเพรียวนะครับมะพร้าว สูงเพรียว นะคือลำต้นนะฮะ โอเคต่อไปใบไม้แล้วก็ใช้เบอร์เล็กขึ้นมานิดหน่อยนะพู่กันเบอร์เล็กนิดนึง นะครับ นี่ง่ายๆนะครับง่ายๆคือทำเป็นแฉกอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ลากเป็นใบลงมา เอาแบบง่ายๆถึงง่ายที่สุดก็ดูเป็นต้นมะพร้าวได้เลยนะครับ แล้วก็ละปลายครับเน้นที่ปลายนะครับใช้ปลาย นะฮะ อยากให้สีเข้มก็เพิ่มกาแฟเข้าไปนะครับเม็ดกาแฟน้ำน้อยๆมันก็จะเข้มนะครับถ้ากาแฟน้ำเยอะๆมันก็จะอ่อนนะครับ นะ ได้เลยหนึ่งต้นนะฮะมาดูอีกต้นหนึ่งนะทีนี้ผมจะเปรียบเทียบระหว่างต้น มะพร้าวกับต้นหมากนะครับ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวนะครับต่อไปเป็นต้นหมากนะครับ อยากให้สังเกตนะต้นหมากนี้ขั้นต้นเหมือนกันนะครับขึ้นมาแล้วก็ ทำแฉกมันจะสั้นหน่อยนะจะสั้นไม่ใหญ่ไม่ยาวเหมือนต้นมะพร้าวนะครับ ทีนี้ สังเกตนะครับใบของต้นมะพร้าวอยู่ด้านล่างนะฮะลงมาล่าง ลงมาข้างล่างนะ นี่ต้นหมากนะครับต้นหมากเราจะทำใบขึ้นมาบนนะครับ ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตแตกต่างนะฮะ อย่างนี้นะ
สังเกตนะครับสังเกตว่าต้นหมากจะมีใบอยู่นี่ข้างบนนะ เนี่ย เห็นความต่างนะต้นหมากต้นมะ
พร้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับสองต้นนี้ นะครับใส่พื้น เรียบร้อยครับ
ว้าวสวยมากเลยครับอาจารย์
อาจารย์คะอยากได้ภาพแบบทิวทัศน์มากอะค่ะ
ทิวทัศน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีภาพฟานลงไปในรูปภาพในกระดาษแผ่นนี้ด้วยค่ะ
เอาด้วยเอาด้วยอยากนั่นด้วยค่ะ
ด้วยได้เดี๋ยวจะวาดภาพทิวทัศน์ทะเลริมทะเลเลยนะเอาแบบเต็มๆเลยได้
ว้าวสวยมากค่ะอาจารย์นี่ฟันขอนะคะเดี๋ยวฉันขอ